โปรแกรม PLANE OFFSET นะคะ จะเป็นโปรแกรมในการหาค่าระยะราบนะคะ โดยที่เราไม่สามารถทำการรังวัดไปณจุดนั้นได้โดยตรงนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม PLANE OFFSET นะคะ ซึ่งกล้องที่นำมาสาธิตวันนี้นะคะ จะเป็นกล้อง TotalStation นะคะ ยี่ห้อ TOPCON ค่ะ รุ่น จี ที เอส หนึ่งศูนย์สอง เอ็น มือ สอง ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะเชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราทำการตั้งค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม PLANE OFFSET นะคะ จะให้เรากดไปที่ปุ่มวัดระยะนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ เพื่อไปยังหน้าที่สองนะคะ โปรแกรม Offset นะคะ จะอยู่ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ สำหรับโปรแกรม Offset นะคะ จะมีให้เราเลือกใช้งานอยู่ทั้งหมด สี่ รูปแบบนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ จะสาธิตกันที่โปรแกรม PLANE OFFSET นะคะ กดเข้าไปที่ เอฟ สาม ได้เลยค่ะ โปรแกรม PLANE OFFSET นะคะ จะเป็นโปรแกรมในการหาค่าระยะราบนะคะ โดยที่เราไม่สามารถทำการรังวัดไปณจุดนั้นได้โดยตรงนะคะ แต่เรานะคะจะทำการรังวัดไปยังจุด สาม จุดบนแนวเส้นขอบของวัตถุแทนนะคะ เพื่อใช้อ้างอิงในการหาค่าระยะนั่นเองค่ะ เมื่อมายังหน้านี้นะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมในจุดแรกนะคะ บนแนวขอบของวัตถุนะคะ จากนั้นกดแมสที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะรันเป็นจุดที่สองมาให้เรานะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมในจุดที่สองได้เลยค่ะ จากนั้นกดแมสที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะรันเป็นจุดที่สามมาให้เรานะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมในจุดที่สามได้เลยค่ะ จากนั้นกดแมสที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็ได้คำนวณค่าระยะมาให้เราแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า เอช ดี นะคะ จะได้อยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะคะ หกสิบ เซนกับอีก เก้า มิลค่ะ ส่วน วี ดี ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะในแนวดิ่งนะคะ หากเรานะคะต้องการดูค่าอื่นๆนะคะ ก็สามารถกดได้ที่ปุ่มวัดระยะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่า เอส ดี ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่า slope นั่นเองค่ะ เรานะคะสามารถเรียกดูค่าพิกัดในจุดที่เราทำการรังวัดได้นะคะ โดยกดที่ปุ่มเช็คค่าพิกัดค่ะ และนี่นะคะก็เป็นค่าพิกัด เอ็น อี แซด นะคะ ในจุดที่เราทำการรังวัดนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ